สถานที่แห่งนี้ มีความเก่าแก่ตั้งแต่สมัยอยุธยา ซึ่งประวัติ เคยเป็นทางยกทัพของสมเด็จพระเจ้าตากสิน และยังมีการค้นพบวัตถุโบราณเป็นจำนวนมากภายในวัดแห่งนี้อีกด้วย วัดแห่งนี้ยังมีความเชื่อเกี่ยวกับพญานาคและเมืองบางบท มีองค์พญานาคสีดำองค์ใหญ่ ปกปักรักษาสถานที่แห่งนี้ไว้ มีถ้ำที่มีประวัติยาวนาน ชื่อว่า ถ้ำปู่เสือสมิงพราย ซึ่งเคยมีการค้นพบโครงกระดูกและเขี้ยวของเสือเป็นจำนวนมาก และอีกด้านหนึ่งของวัด จะมีบันไดประมาณ100 กว่าขั้น ให้ขึ้นไปสักการะรอยพระพุทธบาทบนยอดเขาอีกด้วย ส
กับวัตถุมงคลตรงนี้เอาไว้แจกให้กับคณะนักบุญนะครับ
วัสดีครับ มาพบกับผมในช่อง
แจกให้กับคณะนักบุญที่มาร่วมบุญกฐิน
จอน ทูป Channel และในคลิปนี้ ผมจะพาเพื่อนๆไปกันที่
ครับท่านใดที่ร่วมบุญกฐินนะฮะมาบันทึกชื่อนามสกุลของท่านลงในสมุดบุญ
วัด วังลี คีรีวันวนาราม อำเภอบ่อทอง แห่งจังหวัดชลบุรี และ ที่ผมยืนอยู่บริเวณนี้ จะเป็นที่ถวายสังฆทาน และที่กราบไหว้พระ ก่อนเดินเข้าไปด้านในของวัดครับ
ทุกท่านที่เป็นชาวพุทธนะมาวันนี้ไม่ได้ละเลยในการกราบไหว้องค์พระศาสดา
เพื่อนๆตามผมเข้าไปด้านในกันเลยครับ
ซึ่งเป็นองค์สูงสุดของเราจะเรากราบไหว้ องค์พระศาสดาก่อนนะครับ แล้วก็หลังจากที่กราบไหว้องค์ปฏิมากรในองค์พระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสร็จเรียบร้อยจะไปกราบพ่อปู่ดำน้ำช้างน้ำนี่เป็นปัจจัยสำคัญขององค์พญานาคนะ
แต่ครับ เข้าไปกราบไหว้ขอพร องค์พระพุทธรูปด้านในกันเลย
แต่วันนี้ก็วันที่
ก
14 แล้วนะฮะ
็ภายในนี้จะมีองค์พระพุทธรูปมากมายหลายปางหลายองค์ครับ
อีก 2 วันเองนะครับก็จะเป็นวันรวยของคณะนักบุญทุกท่านและที่จะโชคดีมีโชค
ให้เราได้กราบสักการะขอพรกัน สาธุสาธุสาธุ
ของภาพกฐินสามัคคีวัดวังรีคีรีวันนารามนะครับ
วันนี้เลยนะ เออ นี่ ไม่ใช่บังคับหรอกนะแต่ว่าบอก
แม่
และ
ใบ้ให้ฟังว่า
บริเวณนี้จะเป็นลานกว้าง
คือเขาจะทำแล้วไหนครับ
ที่ถวายสักการะบูชา
เนาะ นี่
องค์พ่อปู่กับแม่ย่าพญานาคครับ
วันนี้เลยแล้วแต่ศรัทธาเรา
เราเข้าไปสักการะขอพรกันเลย
แก้บน แล้วก็มีผู้ให้เทศเขียนชื่อเนี่ยนะแล้วก็ทีนี้ไปหน้าถ้ำปู่เสือสมิงพรายนะก็ไปบูชาดอกไม้ไปไหว้
นี่ก็ ถือว่าเป็นบุญนะครับถือว่าท่าน ศรัทธาแล้วก็
เข้า
ที่
ไปพร้อมๆกันเลยครับเพื่อนๆ
ที่วัด ก็จะมีลูกศิษย์
กราบไหว้บูชา ปู่องค์ดำแสนสิริจันทานาคราช ไปพร้อมๆกันเลยครับเพื่อนๆ สาธุสาธุสาธุ พบเจอแต่สิ่งดีๆกันครับ
ครับวันนี้มาวันนี้วัน
จะเป็นบรรยากาศภายในวัดนะครับ
ที่ 14 แล้วเนาะ สองเนี่ย
ผู้คนที่มีจิตศรัทธา
2 วันเนี่ย
หลั่งไหลกันเข้ามาเยอะแยะมากมายเลย และตอนนี้ผมจะพาเพื่อนเข้าไปภายในถ้ำเสือ ถ้ำที่มีประวัติของวัดแห่งนี้ครับ บรรยากาศหน้าทางเข้าถ้ำ ก็จะมีรูปปั้นเสืออยู่เยอะแยะมากมายเลยครับ ตรงกับชื่อเลย ถ้ำเสือ และเสือแต่ละองค์แต่ละตัว มีชื่อเรียกกันด้วยนะครับ อย่างเช่นองค์นี้ เสือสมิง และบริเวณนี้คือประตูทางเข้าถ้ำเสือครับ จะมีภูเขาหินปูนโอบล้อมอยู่ ธรรมชาติมากๆ เมื่อเข้ามาแล้ว จะมาเจอองค์พระพุทธรูปปางนาคปกเป็นองค์แรกครับ กราบสาธุสาธุสาธุกันครับ ไปครับเพื่อนๆ ตามผมไปชมความงดงามภายในถ้ำกัน นี่แค่หน้าทางเข้าถ้ำนะครับ ยังงดงามขนาดนี้เลย เพื่อนๆดูกันเอาเองกันเลยนะครับ ด้วยความเป็นธรรมชาติที่สมบูรณ์ จนทำให้เกิดหินงอกหินย้อย งดงามวิจิตรขนาดไหน เดินลงไปชม และไปกราบไหว้พระด้านล่างของถ้ำกันดีกว่าครับ ก็ จะมีพระพุทธรูปมากมายหลายปางหลายองค์ และพระพุทธรูปตามวันเกิดให้เราได้กราบขอพรกันด้วยครับบริเวณนี้ และนี่ จะเป็นทางเดินวนรอบถ้ำครับ ให้เราได้เดินได้กราบไหว้พระกัน มาชมบรรยากาศและความงดงามภายในถ้ำครับ บ่อน้ำที่เพื่อนๆเห็น คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ของถ้ำเสือแห่งนี้นะครับ มีหินงอกหินย้อยรูปทรงต่างๆที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ให้เราได้ชมความงดงามให้เราได้กราบไหว้กันเยอะแยะมากมายเลยครับ เพื่อนๆเราเข้าไปสักการะขอพร รอยพระพุทธบาทธรรมชาติรอยที่5ของวัดแห่งนี้กัน ซึ่งจะอยู่บนผนังถ้ำนะครับ เข้าไปกันเลย กราบสักการะขอพร ขอให้สมดังใจหวัง ขอให้สมดังใจปรารถนากันทุกๆคนเลยครับ สาธุสาธุสาธุ ชมความงดงามของหินงอกหินย้อยกันอีกครั้งครับภายในถ้ำ ก่อนที่เราจะออกจากถ้ำกัน และนี่จะเป็นทางออกของถ้ำนะครับ ไปกันเลยครับเพื่อนๆ
แล้วกัน เฮ้ยเดี๋ยวนี้ห้ามว่าถึง
และเมื่อออกมาจากถ้ำแล้ว
เลย มาก่อน
บริเวณด้านข้างของปู่องค์ดำ
แล้วก็ตายไปเป็นพวกกันเนาะ
ก็ จะมีองค์แม่ย่ามณีจันทาให้เราได้กราบบูชากันอีกด้วยครับ
รักให้ไปทีนี้ยาวเลย ไม่ได้ตลอดชีวิตเลยก็มี
กราบ
พวกก็
สักการะบูชา
มีเรื่องกันอีกก็มี
ไปพร้อมๆกันเลยครับเพื่อนๆ
นี่เก่ากาแฟนะแต่ขาย กาแฟแล้ว กินกาแฟก็เสียค่าแก้ว
ลำตัวขององค์แม่ย่ามณีจันทาครับ
4 บาท 5 บาท
งดงามมากๆ
เดี๋ยวนี้ไม่มี เก่งนะลูกทองคนนี้ โอ้โห
และตอนนี้
แต่มันเป็นความจริงความดีไงนะหลาน
ก็ได้เวลาขึ้นเขา
เนาะวันนี้มาวัดบางทีก็มาทำ
ที่มีขั้นบันไดกว่า 165 ขั้นโดยประมาณ เพื่อไปกราบรอยพระพุทธบาทธรรมชาติ
ทีนี้เราก็มาทำครอบครัวเรามั่ง เราทำครอบครัวเรามั่งคือการมาเขียนชื่อ
ที่มีถึง 4 รอยบนยอดเขา
มีชื่อคน
ขึ้นไปพร้อมๆกันเลยครับ
มีชื่อครอบครัวนั้นเกิดยกมือไหว้กันเนี่ย
ทางขึ้นเขาของวัดแห่งนี้จะเป็นบันไดปูนครับ ขึ้นลงกันสะดวกสบาย ไม่ลำบากเลย แต่ถ้าอากาศร้อนๆ ก็เรียกเหงื่อได้พอสมควรอยู่ครับ ขึ้นไปด้วยและชมธรรมชาติกันไปด้วย อุดมสมบูรณ์มากๆครับ และตอนนี้ผมก็ได้พาเพื่อนๆขึ้นมาอยู่บนยอดเขาของวัดแห่งนี้กันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเดินชมไปกราบไหว้พระกัน บริเวณนี้จะเป็นเขาหินปูนและธรรมชาติโอบล้อม รู้สึกสงบและเย็นสบายมากๆครับ ทางเดินไปสักการะรอยพระพุทธบาทครับ เพื่อนๆตามผมกันมาเลย จะมีศาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่มากมายเลยครับ บริเวณนี้ และบริเวณนี้จะเป็นที่ประทับรอยพระพุทธบาทขององค์พระพุทธเจ้าครับ ที่มีถึง4รอยกันเลย เราเข้าไปชมไปกราบไหว้ใกล้ๆกัน จะมีนักท่องเที่ยวผู้มีจิตศรัทธามาผูกด้ายแดงกันอยู่เยอะแยะมากมายเลยครับ เรามาชมมากราบไหว้รอยพระพุทธบาทกันครับเพื่อนๆ กราบสักการะบูชา รอยพระพุทธบาทขององค์พระพุทธเจ้า ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆกันครับ สาธุสาธุสาธุ เมื่อกราบไหว้พระและทำบุญกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมจะพาเพื่อนๆไปยังจุดชมวิวบนเขาลูกนี้ครับ มีทั้งจุดเช็คอิน และจุดชมวิวไปพร้อมๆกันเลยครับ บริเวณนี้ ภายในศาลา มีองค์เทพและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ได้สักการะขอพรกันด้วยครับ ไปครับเพื่อนๆ ตามผมไปชมวิวสวยๆงามๆกัน ว้าว ธรรมชาติที่แสนสวยงาม และตอนนี้ก็ได้เวลากลับกันแล้วนะครับเพื่อนๆ หมดเวลาสนุกกันแล้ว ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้กด Subscribe ติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ช่องจอนทูป Channel และที่สำคัญ กดสนับสนุนรายได้ทุกช่องทาง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องจอนทูป Channel กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ